พระในรูปนะครับก็เป็นพระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ สร้างในปี สองสี่เก้าเจ็ด นะครับ โดยหลวงปู่ทิมละหารไร่นะครับ หลวงปู่ทิมละหารไร่นะครับ ท่านก็มีวัดอยู่ที่ทางเบตงนะครับ คือ วัดช้างให้นะครับ แล้วก็มีวัดอยู่ที่ ทาง สถิงพระนะครับ วัดพระโคนะฮะ ครับ พระองค์นี้นะครับเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่สร้างขึ้นมาด้วยว่านต่างๆ นานามากมายนะครับ รวมทั้งว่านสบู่เลือดนะครับ จึงทำให้พระมีสีแดง นะ ก็มีชาวบ้านนะครับ พระภิกษุสงฆ์ อาจารย์บริเวณรอบๆนะครับ มาช่วยกันสร้างเป็นจำนวนมาก แล้วก็ใช้เวลาอันรวดเร็วในการสร้างนะครับ แล้วก็มีผู้นำไปใช้นะฮะ ก็ได้ ความปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์มากมายทีเดียว นะฮะ การสร้างนะครับก็มีการรีบนะฮะโดยใช้ ก้านธูปนะฮะแค่ออกมาแล้วก็ใช้ไม้ไผ่ก็มีนะครับ ดังนั้นพระจึงดูไม่สวยงามเท่าไหร่ นะฮะแต่ว่าเรื่องความศักดิ์สิทธิ์เรื่องอิทธิฤทธิ์นะครับ เรื่องอภินิหารนี่นะอยู่ยงคงกระพันรับรองได้ว่าไม่มีการนะครับเลือดนะออกจากร่างกายเราโดยเด็ดขาดทีเดียวนะครับทำให้หลวงปู่ทวดนะครับมีความเชื่อถือใน ชายแดน บริเวณรอบข้าง เช่นมาเลสิงคโปร์แล้วก็รวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับ ว่าน ร้อยแปดหรือว่าว่านสบู่เลือดนะครับ ซึ่งผสมในหลวงปู่ทวดปีนี้นะครับ มี ความศักดิ์สิทธิ์เป็นจำนวนมากทีเดียว